ท่านจะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ หนึ่ง มกราคม ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์ ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สี่ จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกัน จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา
นี่คือข้อความอันล้ำลึกจากพระเจ้าซึ่งเป็นกุญแจสู่การเกิดผล แต่มักถูกเข้าใจผิดหรือมักถูกหลงลืม เพราะผลจะเกิดตรงส่วนของแขนง หรือเข้าใจง่ายๆ ตรงส่วนของแขนงก็คือส่วนของกิ่งก้าน จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะคิดว่าแขนงเป็นผู้ที่ทำให้เกิดผล แต่แท้จริงแล้ว เถาองุ่นคือส่วนของลำต้นต่างหากที่คอยดูดซึมน้ำและแร่ธาตุจากดิน แล้วส่งต่อไปเพื่อหล่อเลี้ยงแขนง เช่นเดียวกัน คริสเตียนซึ่งเปรียบเสมือนแขนงที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระเจ้า บางครั้งก็อาจเข้าใจผิดว่าการเกิดผลนั้นมาจากตัวเอง มาจากความประพฤติ ความดี และความสามารถของตัวเอง เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องติดสนิทกับพระคริสต์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราคิดเช่นนี้ เราก็ไม่ได้ติดอยู่กับเถาอีกต่อไป และเราจะไม่สามารถเกิดผลได้อีก เพราะพระเยซูตรัสไว้ว่า ท่านจะเกิดผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา หากเราเข้าใจความจริงนี้ เราจะเข้าสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์ และไว้วางใจในพระองค์ เราจะสามารถเกิดผลได้ ผู้เชื่อที่เข้าใจพระวจนะข้อนี้และนำไปใช้ในชีวิตในแต่ละวัน เขาจะใกล้ชิดพระเจ้า ใช้เวลากับพระองค์ในการอธิษฐาน การนมัสการ ใช้เวลากับพระคัมภีร์ และเลือกตัดสินใจตามพระวจนะของพระเจ้าเสมอในทุกสถานการณ์ของชีวิต เขาจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า และได้รับการชูใจ เพราะเขารู้ว่าการเกิดผลทุกอย่างอยู่ที่พระเยซูคริสต์ หน้าที่ของเราคือการตอบสนองพระองค์ เพราะในโลกนี้ไม่มีแขนงที่พยายามดิ้นรนออกผลด้วยตัวเอง สิ่งที่เราควรทำคือเข้าไปสู่การหยุดพักในพระเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบเอ็ด ไว้วางใจและมอบทุกสิ่งไว้กับพระเยซู ซึ่งเป็นแหล่งแห่งการเกิดผล ขอเพียงเราเข้าสนิทกับพระองค์ เราก็จะเกิดผลตามธรรมชาติโดยพระเจ้า หากต้นไม้ต้องขึ้นบนดิน ปลาต้องอยู่ในน้ำ และแขนงต้องติดกับเถาฉันใด ชีวิตของเราก็ต้องเข้าสนิทกับพระเยซูฉันนั้น จงเชื่อในการช่วยเหลือของพระองค์ ความเชื่อและไว้วางใจนั้นจะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีในความรอด จงเข้ามาพักสงบในพระเจ้า เข้าสนิทและเดินติดตามพระองค์ แล้วชีวิตของคุณจะเกิดดอกออกผลในทุกด้าน
ให้เราใกล้ชิดติดสนิทพระเจ้าเสมอ ใช้เวลากับพระองค์ในการอธิษฐาน นมัสการ ใช้เวลากับพระคัมภีร์ และเลือกตัดสินใจตามพระวจนะเสมอ แล้วชีวิตของคุณจะเกิดผลในพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ในปีนี้ขอให้ลูกมีชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ในทุกวัน ขอให้ลูกตั้งเวลาส่วนตัวในการอธิษฐานกับพระองค์ ให้การใช้เวลากับพระองค์มาเป็นอันดับแรกเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน